สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด CHANNEL นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตอุปกรณ์สตูดิโอเคลื่อนที่นะครับ มีอยู่ห้าตัวครับ หนึ่งก็คือกล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้แบตเตอรี่ เราสามารถที่จะเคลื่อนที่โดยการใช้อุปกรณ์บันทึกเสียง ราคาคุณภาพที่ดีผมว่าราคาไม่สูงหรอก แต่มันใช้งานได้ดี เพราะอุปกรณ์ทุกตัวที่เราบันทึกเสียงนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ อันแรกคือไฟตัวนี้ท่านผู้ชม ไฟตัวนี้นะครับ จับมือถือได้สองตัวแล้วก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ มือถือสองตัว แล้วก็มีไฟสองหน้านะครับ นี่ผมก็ใช้อยู่ ใช้กับ power bank ครับท่านผู้ชมนี่ power bank เสียบ power bank เลยครับโอเคนะครับ ใส่ตรงนี้ อุปกรณ์ที่สอง อุปกรณ์ sound card sound card บันทึกเสียง นี่ที่ท่านผู้ชมคงจะเคยเห็นการรีวิวนะครับ เอฟ เก้าเก้าแปด ครับ ผมว่าเสียงใช้ได้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่มีเสียงปรบมือ มีเอฟเฟกต์เสียงหัวเราะ เสียงการ์ตูนติ้วเออ เสียงเยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี่นี่เร่งประเภทเร่งเยอะๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเวลาถ้าจะร้องก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะพูดก็เบาๆไม่งั้นเสียง อันนี้อันนี้ใช้นิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ไมค์คอนเดนเซอร์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ phantom นี่คือไมค์ Audio Technica อันนี้ผมซื้อมาแพงหน่อยนะครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน คือเราหาอุปกรณ์ที่มันสามารถปรับประยุกต์เข้าต่อเข้าด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ใช้ไฟชาร์จนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถที่จะเอามาใช้กับคอนเดนเซอร์ สี่สิบแปด โวลต์ phantom ได้เนี่ยเสียงที่ท่านได้ยินเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียง volume ลงหน่อยเสียงเอ็กโคลงหน่อยครับ เสียงก้องเอ่อถ้าจะพูดก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับสามารถใช้ได้เห็นไหมครับที่ผมกด phantom เนี่ยครับ ชื่อมันคือ เอ็น ที สี่สิบแปด โวลต์ครับ เคลื่อนที่ครับท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวจะเอาให้ดูครับ นี่ผมต่อแล้วนะครับ โอเค วันนี้จะมาสาธิตให้ดูคือไฟนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทครับ ใช้กับ power bank ครับ แล้วก็นี่คือ sound card นะครับ เป็นทั้งเอฟเฟกต์เป็นทั้งการ์ดเสียงสายขาวๆเนี่ยครับ ที่เอาเข้ากับสมาร์ทโฟนครับ แล้วสมาร์ทโฟนจะต้องเป็นแอปกล้อง เอช ดี นะครับ ถึงจะกดถ่ายแล้วก็บันทึกเสียงแล้วจะมีเอฟเฟกต์เข้า บางตัวเอฟเฟกต์ไม่เข้านะคุณผู้ชม เนี่ยครับเอฟเฟกต์นะครับ เสียงเยอะแยะมากมายเนี่ย ตรง สองแถว ตรงสองแถวตรงนี้นะครับ เป็นเสียงเอฟเฟกต์ หมดเลย นะ ตรงนี้เป็นอันนี้เสียงไม่มีเอฟเฟกต์เสียงแบบนี้ เสียงตัวนี้ดีหน่อยครับ Recording Studio ตัวนี้เป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่ทำให้เสียงมันมี reverb เสียงก้อง อันนี้ก็ปุ่มเร่งเร่งเสียงก้อง เร่งมากเร่งน้อยแล้วแต่ท่านผู้ชม นะครับ ตัวนี้เร่งไมค์ครับ ตัวนี้เร่งไมค์ ตัวนี้เป็นเสียงแหลม บิดเสียงแหลม เสียงกลาง เบส record ก็คือเราเร่งมาหมดเลย ให้เสียงมันเข้าไปที่ กล้องของเรานะครับ เห็นไหม ที่จะเบา นะครับ และตรงนี้ก็เป็นเร่งเสียงเอฟเฟกต์ เร่ง เนี่ยเร่งมากน้อยนะครับ ตัวนี้ปุ่มตัด เสียงร้องครับ เวลาเรามีเพลงและก็มีเสียงร้องด้วยก็ ตัดเสียงร้องตรงนี้มีแต่เพลง แต่ดนตรีบางทีก็เบาด้วยหายไปด้วย อันนี้ปุ่ม mute เสียงปิดเสียง เดี๋ยวผมปิดเสียง voice over voice over ก็เป็นประเภท เวลาเราเปิดเพลงด้วย แล้วก็เราพูดด้วย แล้วก็จะเบาเพลงให้เวลาเราพูดนะครับ เอ่อมันจะเชื่อมโยงกับ ปุ่มพวกนี้นะครับ อันนี้สไลด์มอนิเตอร์ สไลด์หูฟังครับ ผมเสียบหูฟังด้วย ตัวนี้นะ ผมสาธิตคร่าวๆ อันนี้ก็เป็นที่บนบอกแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มากหรือน้อย อันนี้ก็สัญญาณเสียง มีสัญญาณแถวบนเสียงไมค์พูด แถวที่สองก็ดนตรี เสียงดนตรีแล้วก็หูฟังครับ อันนี้เป็นมิเตอร์วัด นะครับ ทีนี้เวลาต่อนะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมใช้ คือตัวนี้ครับ ไมค์ตัวนี้นะท่านผู้ชม ต่อไมค์เข้าไป แล้วก็ เสียบไมค์ตัวนี้เข้าที่ Input ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Output ตรงนี้ออก Output ตรงนี้ออก Output มันออกมาก็เป็นแจ็ค แจ็คเล็กครับ แจ็คสามจุดห้า ขีดครับ เป็นแจ็คสองขีด ต้องระวังเรื่องแจ็คนะครับ แต่ว่า เอ็กซ์ อาร์ แอล ที่ออกมานะครับ สามรู เอ็กซ์ อาร์ แอล แบบนี้เหมือนไมค์ตัวนี้ นะครับ เสียบเข้ากับสูตรตูดไมค์แบบนี้ครับ เสียบเข้าไป อันนี้ก็เสียบเข้าไปเอาพุตออกมา แล้วที่สำคัญต้องกด power ครับ ต้องกดไฟเลี้ยง ดูอุปกรณ์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมดู เห็นไฟเลี้ยงไหมครับเห็นที่ชาร์จแบตไหมครับ ยู เอส บี ห้าโวลต์ มี Type C กับ Type B เสียบตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม แล้วก็กดแบต เนี่ยไว้ on กดให้มัน on เพื่อเอาไฟ สี่สิบแปด โวลต์มาเลี้ยงกับไมค์คอนเดนเซอร์ที่เป็น phantom ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ท่านสามารถ ใช้เป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่เป็นสตูดิโอเคลื่อนที่ อันนี้ ผมลำบากนิดหนึ่งครับ ต้องถือไมค์ตัวนี้พูดเสียบไปตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะมันใหญ่ เห็นไหมครับมันใหญ่ ตัวนี้มันใหญ่ตัวนี้มันเล็ก แต่สำหรับพวกนี้ที่ท่านเห็นไมค์ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์สมัยใหม่ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์เหมือนกันแต่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงท่านเสียบออกนั้นไปได้เลย สมมุติว่าท่านต้องการไมค์คุณภาพสูง ไมค์คอนเดนเซอร์ที่เป็นไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์มันดียังไงมันเป็นไมค์ที่รับความ มันเป็นไมค์ที่รับย่านความถี่ได้กว้างมากตั้งแต่ความถี่สูงถึงความถี่ต่ำแต่สิ่งที่มันเสียก็คือมันจะดูดเสียงรอบข้างมาหมดเลยมันจะเกิดเสียงกวน ถ้าบันทึกให้มีคุณภาพสูงท่านต้องไปบันทึกในห้องที่มันเงียบเขาเรียกว่าห้องสตูดิโอนั่นเองครับเพื่อป้องกันเสียงรบกวน เพราะมันจะดูดซับเสียงแต่เสียงมันจะดีถ้ามันรับได้หมด เหมือนที่ผมพูดตอนนี้นะครับผมเองก็ไม่ได้อันนี้เป็นห้องนอนครับเป็นห้องนอนธรรมดา ก็นี่คือสตูดิโอเคลื่อนที่ที่ท่าน สามารถที่จะ เอาไปประยุกต์ใช้ไปบันทึกเสียงเคลื่อนที่ได้ตัวนี้แบตค่อนข้างทนมากท่านผู้ชมผมเพิ่งชาร์จสองครั้งตั้งแต่ผม ซื้อมาท่านผู้ชมไล่ดูคลิปย้อนหลังผมซึ่งเป็นคลิปใกล้ๆก็บันทึกจากเสียงจากตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม
เป็น อันนี้ก็ปรับเป็นเสียงผู้หญิง เป็นเสียงเด็กนะครับ กดไปเรื่อยๆ เป็นเอฟเฟกต์ครับ
อันนี้ก็ปรับความเสียงใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมต้องดู
ปรับเป็นเสียงเด็กเสียง
ผู้หญิง
เสียงผู้ชาย แล้วก็
เสียงเด็กนะครับเวลาจะตัดเป็นเสียงปกติ
มาปกติก็เสียงนี้เลยนะครับอันนี้คือไม่ผ่านเอฟเฟกต์อะไรแต่ตัวนี้ก็ผมชอบใช้ตัวนี้ครับเสียงสตูดิโอมันดู มันทำให้เกิด เสียงมีมิติขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเป็นเสียงปกติจริงๆก็ไม่ต้องการผ่านอะไรก็ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมผ่านตรงนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แต่ถ้าตัวนี้เริ่มมีเอฟเฟกต์แล้วนะครับ นี่การต่อ เอ่อการต่อนะครับท่านผู้ชม ดูข้างหลังผมว่ามีคนสาธิตเยอะแยะมากมายนะครับรูต่อข้างหลังเนี่ยครับ ชาร์จนะครับชาร์จมาตรงนี้ โอ ที จี นะครับเสียบพวก handy drive อะไรทั้งหลายนี่แหละครับ แล้วตอนนี้กล้องออกกล้องนะออกกล้องได้สามตัวท่านผู้ชมต่อออกกล้องกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสาม คือเอาเสียงเข้าไปบันทึกที่กล้องนั่นเองท่านผู้ชมครับ Accompany Accompany ก็คือเอาเสียงเข้าจาก ทีวีก็ได้เสียงเข้าจากโทรศัพท์อีกเครื่องก็ได้เพื่อเอาดนตรีเข้าเอาดนตรีเข้านะตัวนี้เป็นหูฟังครับอันนี้ headset หูฟังแบบมินิ หูฟังแบบ headset ครอบใหญ่ๆนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาไมค์เข้าครับท่านผู้ชมไมค์ สามจุดห้า นะไมค์ สามจุดห้า สองขีดสองขีดแบบนี้นะครับ ไมค์แบบนี้นะครับ เอาเข้ามาเป็นไมค์สมัยใหม่ไมค์แบบนี้นี่ผมมีหลายตัวเลย อันนี้ก็ของ เอ่อเมาโนเสียงก็ดีครับอันนี้ ยู แปดเจ็ด ครับ ยู แปดเจ็ด ตัวนี้ซื้อมาพร้อมกับอุปกรณ์ตัวนี้ในราคาพันกว่าบาท แถมเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมดูนี่ ตัวนี้แล้วก็ shock mount แล้วก็ขาตั้ง แล้วก็มีนี่ที่กรองเสียง ที่กรองเสียงแบบนี้ให้ด้วย แถมให้เยอะแยะเลยในราคา พันกว่าบาท นะครับ ที่ผมชอบมากก็คือได้อุปกรณ์ตัวนี้มาที่หลังนะครับสามร้อยกว่าบาท ผมพยายาม set up อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่ ใช้งานยังไงคุณจะไปไลฟ์สด กลางแจ้งกลางป่ากลางเขาคุณทำได้หมด หรือ เอ่อคุณเป็นนักร้องคุณอยากจะแต่งเพลงมีอารมณ์ที่จะไปเล่นกีตาร์ข้างนอกในป่าในเขาแต่งเพลงก็เอาไฟนี้ไป เอาอุปกรณ์กล้องถ่ายทำนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาเอฟเฟกต์ตัวนี้เผื่อจะ คนร้องเพลงจะต้องมีเสียงก้องประมาณนี้นะครับเวลาเราร้องมันถึงจะเพราะหน่อย นะครับแล้วก็ไมค์สตูดิโอ ไมค์ตัวนี้ก็ได้อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟ phantom ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟต่อเข้าได้เลยแต่ถ้าเป็นไมค์ Audio Technica แบบนี้นะครับตัวที่ผมกำถืออยู่เนี้ยนะครับเห็นไหมผมมาห่างแล้วก็เสียงเบาไปเลย นะครับก็ ทำให้ไมค์คุณภาพเสียง ร้องเพลงได้ดีขึ้นนะครับไปกลางป่ากลางเขาได้เลยเพราะว่า ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ไฟตัวนี้ก็แบตเตอรี่กล้องมือถือเราก็แบตเตอรี่เห็นไหมครับอุปกรณ์เคลื่อนที่ที่คุณสามารถเอาไปใช้งานได้เลย นอกสถานที่ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับก็ติดตาม ช่องร้อยแปด Channel นะครับจะหา สรรหาความรู้ดีๆนะครับคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับ ผิดพลาดประการใดบกพร่องประการใดในการทำคลิปหรือรีวิวต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาเข้าจริงเสียงที่บันทึกจากกล้องวิดีโอ ที่ผมสาธิตเมื่อตอนต้นคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม กลายเป็นเสียงไม่ชัดเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาบันทึกที่ KineMaster เนี่ยโปรแกรมที่ผมเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เวลาลงเสียง บรรยายจริงๆเนี่ยผมจะบรรยายตรงนี้นะครับที่ KineMaster คุณภาพเสียงโอเคเลยท่านผู้ชม งั้นท่านผู้ชมต้องลองด้วยนะครับ ที่ผมเอากล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอที่เอาให้ดูเนี่ยนะครับ จากตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันสามารถที่จะบันทึกเสียงเอฟเฟกต์ได้ เอาจริงๆต้องบันทึกเสียงเอฟเฟกต์อย่างนี้ได้นะครับ ท่านผู้ชมต้องลองนะฮะ ถ้าไม่ลองนี่ไม่ใช่ว่ามันจะรับเอฟเฟกต์ได้ทุกตัวนะครับ กล้องบางตัวไม่รับเลยนะครับ ผมลองมาแล้ว เออ ถ้าตัวนี้เราใช้เอฟเฟกต์นี่มันได้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ